สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเอนะคะ แล้วก็
ฟ้า TOYOTA SPI ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่เอ๋ค่ะ วันนี้ฟ้ากับพี่เอ๋นะคะ จะพาไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งบรรยากาศนะคะจะสวยมีที่ถ่ายรูปสวยๆค่ะ แถมยังไม่ไกลจากกรุงเทพอีกด้วย
ใช่แล้วค่ะ แล้วตลอดทริปนี้นะคะ เราจะเดินทางกับ Toyota New Yaris คันนี้นะคะ เป็นรถ New Yaris คันใหม่ล่าสุดนะคะ ที่ดีไซน์สวย สีโดดเด่น ภายในกว้างขวางค่ะ
ใช่แล้ววันนี้ฟ้ากับพี่เอ๋นะคะ ก็ไม่ได้ไปกัน2คนค่ะ เรายังมีเพื่อนร่วมทริปกับเราด้วย ซึ่งฟ้าคิดว่าตอนนี้เขาน่าจะรอเราแล้วค่ะพี่เอ๋งั้นเราไปรับพวกเขากันเลยดีกว่าไหมคะ
นั้นเราไปรับเพื่อนกันเลยดีกว่าค่ะไปกันเลย
ไปกันเลย
โอ้โหไม่ได้เจอกันเลยนะ
ขึ้นมาได้เลย
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
สวัสดีค่ะ
นี่เจ๋งอ่ะ
เป็นยังไงบ้าง Toyota Yaris วันนี้ขับ Toyota Yaris 2020 มารับเลยนะ ภายในเป็นไงบ้าง
โอ้โหกว้างมากเลยแกนั่งขึ้นมาอีกสองสามคนยังได้เลยเนี่ย
แจ๋วมากเลยอ่ะนี่รถใหม่แกใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว แถมเนี่ยดีไซน์เนี่ยยังเป็นแบบสปอร์ตนะ เบาะเนี่ยยังเป็นเบาะหนังทั้งคันนุ่มสบายไหม
ชอบนะโอ้โหดีอ่ะแจ่มมากพามารับเพื่อนไปเที่ยวด้วยอ่ะ
แหมแล้วรู้หรือยังว่าวันนี้เราจะพาไปไหนกัน
เออก็นั่นดิวันนี้จะพาไปไหนกันอะ
อืมไปไหนดี
วันนี้นะเราจะพาไปรู้จักอุทยานสวนอาหารไหม
ฮะอุทยานเลยเหรอ
โอ้โหยิ่งใหญ่ไปปะเนี่ยเพื่อน
เฮ้แกฉันขอฟังเพลงหน่อยได้ไหมอะ
เอ้ยแต่ฉันขอล็อกๆนะครับเพื่อน
ได้เลย เธอรู้หรือเปล่าว่า New Toyota Yaris คันนี้เนี่ยรองรับระบบนะ Apple CarPlay ด้วย
ได้ได้ได้มานี่เดี๋ยวฟ้าจับเชื่อมต่อ Apple CarPlay เองเลยจ้า
คือเนี่ยร้านอาหารที่เราไปเนี่ยมีมุมบรรยากาศถ่ายรูปสวยๆทั้งนั้นเลยนะพัสวรรณเธอมีแบตเตอรี่เพียงพอหรือยังจ๊ะ
ฉันว่ามันไม่พอสำหรับฉันละ
ด้านหลังนะจะมี USB 2 จุด เพื่อความสะดวกสบายต่อผู้โดยสารด้านหลังด้วย
ว้าว
ได้ได้เดี๋ยวฉันชาร์จแบตมือถือฉันให้เลยเตรียม
เออ
โอเค
พร้อมให้พวกแกเลย
เป็นหน้าที่ของเธอเลยนะ
ชาร์จได้เลยจ้า
จัดไป
อันนี้แต่ตรงนี้เราต้องเลี้ยวซ้ายถูกต้องไหม
ใช่ใช่ใช่แต่รถคันนี้นะมีระบบ LDA ที่ป้องกันระบบการเตือนออกนอกเลน แล้วก็ระบบ
อืม
PCS ก่อนการชนทำให้รถคันนี้นะคะขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ว้าว
แล้วถ้าสมมติว่าเราขับไปเนี่ยแล้วเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยมีทั้งกล้องบันทึกด้านหน้าและกล้องบันทึกด้านหลัง เพื่อความปลอดภัยยิ่งขึ้นไปด้วยเธอ แล้วพร้อมกันหรือยังพวกเรา
พร้อมสิครับเพื่อนจัดเลยครับ
อ๋อ
ไป
ไป
ลุย แล้วก็มาถึงกันแล้วนะคะ กับร้านอาหารเกาะลันตา กินปูดูเรือบินค่ะ และร้านอาหารเกาะลันตานะคะ มาง่ายมากๆเลยค่ะ อยู่ติดกับสนามบินสุวรรณภูมินะคะ
ค่ะแต่จะง่ายและปลอดภัยนะคะ ต้องมาพร้อมกับ Toyota Yaris 2020 ค่ะ ที่มาพร้อมกับหลอดไฟหน้า LED พร้อม Daytime Running Light ล้อดีไซน์ใหม่ขนาด 15 นิ้ว พร้อมชุดแต่งรอบคันค่ะ ดูสปอร์ตและทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ แล้วพร้อมกันแล้วนะคะทุกคน นั้นเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ หิวกันยังทุกคน
อ้าวจัดเลยสิครับ
โอ้ยหิวแล้ว
ไหนเมนูมาดูหน่อยสิ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราสั่งอาหารกันก่อนนะคะสำหรับ ร้านอาหารเกาะลันตานะคะ ก็จะมีเมนูแนะนำนะคะเป็น
อะไรบ้าง
ปูไข่แกงเหลืองนะคะ ปูผัดผงกะหรี่นะคะ และ ใบเหลืองผัดไข่ค่ะ
งั้นเอามาก่อนเลยสามอย่าง
โอเคค่ะพี่คะสั่งอาหารหน่อยค่ะ
ครับผม
เอาอาหารแนะนำนะคะ ก็จะมี
อิ่มกันแล้วนะคะทุกคน
ค่ะ อาหารอร่อยนะคะ บรรยากาศดีที่ถ่ายรูปสวยๆเพียบเลยค่ะ และถ้าใครสนใจนะคะ ตามรอยพวกเรามากันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณ New Toyota Yaris 2020 นะคะ ที่ให้เรามาถึงที่หมายอย่างปลอดภัยค่ะ
ใช่ค่ะ เดินทางสะดวกสบายอุ่นใจหายห่วงค่ะ
ค่ะ และสำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจออก New Toyota Yaris 2020 นะคะ ติดต่อมาได้ตามช่องทางข้างล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอแยกย้ายกันกลับบ้านก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย